สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพจนีจันทรินะคะ วันนี้จะมาอธิบายโจทย์ของเรื่องความร้อนและแก๊สนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่าต้องการทำน้ำอุ่นอาบในวันที่อากาศหนาว มีน้ำเย็นอุณหภูมิ สิบห้า องศาเซลเซียส อยู่ในถัง มีน้ำในถังปริมาณ ห้าสิบ ลิตร จะต้องเติมน้ำร้อน หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสลงไปเท่าไหร่ จึงจะได้น้ำน้ำอุ่นอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสกำหนดความร้อนจำเพาะของน้ำ สี่พันสองร้อย จูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะคะ ถ้าเราวาดภาพนะคะ อ่า เราจะลองวาดภาพ วาดภาพนะคะ ถ้าเราวาดภาพก็คือเรามีน้ำเย็นนะคะ เราจะเอาอุณหภูมิต่ำไว้ด้านซ้ายนะคะ น้ำเย็น อ่า ฝั่งนี้เป็นน้ำเย็นนะคะ ด้านซ้ายเป็นน้ำเย็น สิบห้า เซลเซียสนะคะ อ่า ก็คือเราเอาน้ำเย็นไปผสมน้ำร้อน หนึ่งร้อย องศา อ่า น้ำร้อนไปน้ำร้อน หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะคะ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ก็คือ พอเราผสมกันน้ำ น้ำร้อน ไอ้น้ำเย็นก็จะร้อนขึ้น น้ำร้อนก็จะเย็นลงนะคะ แล้วก็มันจะอยู่ที่อุณหภูมิผสมคือ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะต้องเขียนดู อันนี้คือน้ำเย็นนะคะ เราผสมน้ำเย็นลงไป อ่า น้ำเย็น สิบห้า องศานะคะ เย็น สิบห้า องศา อันนี้ก็คือน้ำร้อนผสมนะคะ อ่า ผสมน้ำร้อนมาฝั่งนี้ อ่า ผสมกัน อันนี้น้ำร้อน หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะคะ ก็จะได้อุณหภูมิผสมคือ ยี่สิบห้า นะคะ ก็คือน้ำอุ่น องศาเซลเซียสนะคะ ถ้าน้ำเย็นอุณหภูมิเพิ่มก็จะได้เป็น อ่า เอ็ม ซี delta T นะคะ น้ำร้อนก็จะได้เป็น เอ็ม ซี delta T นะคะ เอ็ม ซี delta T นะคะ เขาถามว่าให้ อ่า ใส่น้ำเย็นมา ห้าสิบ ลิตร ห้าสิบ ลิตรนะคะ ห้าสิบ ลิตรจะเท่ากับ เท่ากับ เอ่อ ห้าสิบ กิโลกรัม สูตรเนี้ยมันจะได้แค่ แค่น้ำนะคะ ถ้าไอ้ห้าสิบลิตรจะเท่ากับ ห้าสิบ กิโลกรัมเนี่ย มันจะมาจากสูตร เอ่อ โรเท่ากับ M ส่วน V นะคะ สูตรนี้ได้แค่น้ำอย่างเดียวเลย ไอ้ห้าสิบลิตรเท่ากับ ห้าสิบ กิโลกรัม หรือจะเป็น หนึ่งร้อย ลิตรก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อย กิโลกรัมนะ อ่า ห้าสิบ ลิตรเท่ากับ ห้า อ่า เขียนผิดนะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ อ่า อันนี้คือมวล โอเค อันนี้ก็คือ อ่า ก็จะเป็นมวลนะคะ ทีนี้เราก็จะเข้าสมการได้เลยนะคะ สมการก็จะเป็น Q เพิ่มนะคะ Q เพิ่มก็คือ น้ำเย็นที่มันเพิ่มนะคะ Q เพิ่ม อ่า แล้วก็เท่ากับ Q ลดนะคะ Q ลดก็คือน้ำร้อนมันลดนะคะ อ่า Q ลด น้ำร้อนมันลด อ่า ตัวที่เพิ่มกับตัวที่ลดมันจะต้องเท่ากันนะคะ งั้นเราใส่ตัวที่เพิ่มไปเลยอ่ะตัวที่เพิ่มก็คือเป็นน้ำเย็นอ่ะ เอ็ม ซี delta T นะคะ เอ็ม ซี delta T นะคะ เท่ากับอ่า เอ็ม ซี delta T แล้วก็ใส่ตัวที่ลดนะคะ ฝั่งนี้อ่ะเห็นไหมเป็น เอ็ม ซี delta T เหมือนกันนะคะ เนี่ยทีเนี้ยพอมันเป็นน้ำทั้งคู่อ่าเป็นน้ำทั้งคู่เราจะคิดฝั่งเพิ่มก่อนนะคะ ฝั่งเพิ่มเห็นไหมฝั่งเพิ่มก่อนนะอ่าเพราะว่ามันเป็นน้ำเหมือนกันตัดสีทิ้งได้เลยนะคะอ่าแต่เพราะว่าเหมือนกันไงตัดสีทิ้งได้เลย ที่เขาให้มาสี่มาสองคือเราก็ไม่ต้องใส่นะคะตัดสีทิ้งเลยเป็นห้าสิบนะคะ ทีนี้ต่อมาเป็นตัว delta T นะคะ delta T อ่าเราจะใช้เป็นสูงนะคะ ตรงนี้อ่ะตัวของ T สูงลบกับต่ำคือน้ำเย็นนะคะอ่าก็คือน้ำอุ่นนะคะ คือยี่สิบห้าลบกับสิบห้าเขียนไปยี่สิบห้าลบกับสิบห้านะคะอ่าทีนี้เป็นมวลร้อน อันนี้เป็น M นะคะ มวลร้อน ต่อมาเป็นมวลของน้ำร้อนนะคะ เดลต้าของร้อนก็จะเป็นสูงนะคะ สูงลบกับต่ำเหมือนกันอ่ะเราจะเขียนได้เป็นนี่หนึ่งร้อยนะคะลบยี่สิบห้านี่น้ำร้อนคือตรงนี้ อันนี้คือลบต่ำร้อยยี่สิบห้าแล้วก็เอามาคูณกันนะคะอ่ะสิบยี่สิบห้าลบสิบห้าจะได้สิบแล้วมาคูณกับห้าสิบเป็นห้าร้อยนะคะทีนี้มวลร้อนหมดเป็นเจ็ดสิบห้านะคะเจ็ดสิบห้าทีนี้มวลร้อน ก็จะมวลร้อนก็จะเท่ากับห้าร้อยหารเจ็ดสิบห้าทีนี้เอามายี่สิบห้าตัดนะคะ ตัดกันห้าร้อยหารยี่สิบห้ายี่สิบห้าหารห้าร้อยได้สองใส่ศูนย์ยี่สิบห้าหารเจ็ดสิบห้าได้สามอ่ะตัดกันสามสิบแปดก็จะได้หกนะคะหกจุดเจ็ดกิโลกรัมนะคะทีนี้ปริมาตรน้ำร้อนจะได้คำตอบเป็นปริมาตรน้ำร้อนนะคะ เท่ากับ หกจุดเจ็ด ลิตรนะคะอ่าแล้วก็ตอบข้อหนึ่งนะคะ ก็จะตอบเป็น หกจุดเจ็ด ลิตรนะคะต่ออุณหภูมิขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ